อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวละครกูมันไม่ใช่ตัวนี้ ใครมันมาจับกูแต่งตัวเป็นทหารบกวะไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยกูคือนักผจญภัยนะเว้ยไม่ใช่ทหารที่จะมาตรวจปราบปรามป่าอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์ไม่ใช่ มึงจับผิดคนแล้วบอกหัวหน้ากองกูคือนักผจญภัยกูไม่ใช่ทหาร ตัวละครกูไม่ใช่ตัวนี้นะตัวละครกูมันตัวนี้ต่างหากแหละนี่แหละมันหล่อเท่จะตาย ถ้าเป็นทหารนะเว้ยเขาจะมาดูแลป่าดูแลธรรมชาติดูแลทรัพยากรอากาศใช่ไหมแต่กูนี่ไงตัดต้นไม้งอกๆอยู่นี่ไงมึงเห็นไหมนี่บอกหัวหน้ากองมึงเรียกผิดคนแล้วบอกหัวหน้ากองเอาจริงๆเลยนะเว้ยกูก็อยากเล่น Minecraft แบบปกติเหมือนคนอื่นบ้างไงแม่งกูลงแต่ mod ลงแต่นู่นลงแต่นี่ไอ้สัตว์จนโทรศัพท์กูพังแล้วไอ้เวรกูว่าจะเอาชีวิตรอดแบบปกติเหมือนคนอื่นบ้างนะแบบไม่ลง mod ไม่ลงเชี่ยอะไรสักอย่างเลยกูว่ามันน่าจะเข้าท่าดีกว่าลง mod นะเว้ยเฮ้ยนี่มันกวางหรือว่าเก้งวะไอ้สัตว์กูไม่รู้ที่รู้ๆคือกูไม่มีใครทำไมตัวละครกูมันเป็นทหารวะไอ้สัตว์แม่งแต่ก่อนกูเป็นโจรเวลตันโง่ๆคนหนึ่งนะเว้ยกูเป็นแค่โจรเวลตันหรือว่ากูเอาชีวิตรอดมากเกินไปเว้ยจนกูได้ย้ายตำแหน่งกลายเป็นทหารบกเออน่าคิดนะเว้ยทำไมอ่ะก็คนมันหล่อเท่จระเข้ปิ้งย่างนะครับผมแล้วใครมันมาเอาไม้มาวางไว้ตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์เกะกะทางคนหล่อจะเดินกูว่าคนดูแม่งได้ล้วงคออ้วกเป็น10อ้วกแล้วมั้งไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งกูเจอกวางอีกตัวว่ะมันเป็นกวางหรือว่ามันเป็นเก้งวะไอ้สัตว์แม่งกูไม่รู้นะเว้ย
ตัวนั้นเขาเรียกว่าเก้ง team Mee
เก้งเชี่ยอะไรไอ้สัตว์มันคือแบ้
ไม่ มันคือเก้ง
ไม่มันคือแบ้บอกคุยมึงจะมาเถียงกูมึงโพโลเพเลนะบ้ามาใส่บักห่านี่
ไม่เว้ยมันคือเก้ง
มาเดี๋ยวนะโอ้มึงเคยเห็นไหม skeleton ถือปืนไอ้สัตว์นี่แหละบอกเลย easy กูหมายถึงมันน่ะฆ่ากูแบบ easy ทุกคนเอ้ยทุกคนเอ้ยไม่ต้องสงสัยกันนะว่าทำไมกูตัดมาถึงตอนนี้หรือว่ากูตัดยาวหรือเปล่าหรือว่ามึงขี้เกียจพากย์หรือว่ามึงขี้เกียจทำเอาจริงเลยนะเว้ยแอปอัดหน้าจอกูมันเด้งเว้ยมันเด้งออกแม่งกูก็เลยมาอัดตอนนี้นี่แหละไอ้สัตว์ตอนที่กูหาของหาอะไรครบนี่แหละคือแอปอัดหน้าจอนี่กูลองใช้ทุกแอปเลยนะเว้ยแม่งคือเด้งทุกแอปเลยไอ้สัตว์ stream สดใน YouTube แม่งก็เด้งออกไอ้สัตว์โอ้ยควายกูว่าคลิปแม่งเอาเท่านี้นี่แหละแม่งกูไม่มีอารมณ์ทำแล้วไอ้สัตว์แม่งแอปอัดหน้าจอแม่งก็เด้งไอ้สัตว์แม่ง TikTok แม่งก็แบนไอ้ควายผู้ติดตามแม่งก็มีเป็นแสนแม่งคนกดใจแม่งไม่ถึงหมื่นเลยไอ้เวร อ๋อใช่กูกลับไปอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยกูบอกเลยตัวละครกูแม่งมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเลือดเมนเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างวะมันมีเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวละครกูไม่มีแขน what the fuck แล้วกูก็เพิ่งสังเกตด้วยนะประเด็นเฮ้ยเชี่ยแม่งดูไปดูมามันก็เท่อยู่นะเว้ยแม่งแค่ตัวสตีฟแดกยาโคลิดอนแล้วตาขาวเนี่ยตาขาวไม่พอไอสัตว์มีเลือดเมนเต็มตัวด้วยเลือดเมนอีอเล็กใช่มึงฟังไม่ผิดเลือดเมนอีอเล็กอีอเล็กปล่อยเลือดเมนใส่บักสตีฟเออเฮียแม่งกูอยากระบายนิดนึงว่ะเฮียแม่ง TikTok มันเป็นหาอะไรวะไอเชี่ย TikTok TikTok แอปตอกแตกคือแบบว่าเรื่องทั้งหมดอ่ะมันมีอยู่อย่างนี้เว้ยคือแบบคลิปล่าสุดที่กูลงในช่องสำรองใช่ไหมมันจะไม่ใช่คลิป Minecraft นะเว้ยมันจะเป็นเกมเกมหนึ่งแหละที่มันแบบว่าเอาชีวิตตัวเองให้รอดในแบบแต่ละด่านเป็นด่านหนึ่งด่านสองด่านสามอะไรประมาณนี้ไงไอ้เชี่ยแม่งคือแบบกูลงไปได้2ชั่วโมงไงไอ้สัตว์คลิปกูโดนลบเลยโดนลบด้วยเหตุผลด้านความรุนแรงไอ้สัตว์แม่งกูก็งงเหมือนกันมึงเคยดูไอ้นักมวยที่เขาชกกันลง TikTok ไหมไอ้สัตว์นั่นแหละ TikTok มาเห็น TikTok ก็บอกว่ามันเป็นแค่การกีฬาการแข่งขันการกีฬา แล้วที่กูลงใน TikTok มึงไม่เห็นเลยเหรอว่ามันเป็นแค่เกมมาสีแม่งไงถ้ามึงลบคลิปกูกูก็ไม่ว่าอะไรหรอกไอ้สัตว์แต่ว่ามึงจะบล็อกช่องกูทำเหี้ยอะไรวะมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์บอกสตีฟกูศูนย์เลย TikTok มันบอกมาว่ากูทำผิดกฎชุมชนซ้ำหลายครั้งมันก็มีแค่2คลิปเองนะไอ้สัตว์คือกูผิดกฎชุมชนแค่2คลิปแล้วมันบอกว่าผิดกฎชุมชนมากเกินไปซ้ำหลายครั้ง What the fuck ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์มันผิดกฎชุมชนแค่2คลิปเองไอ้ AI มึงอย่ามั่วไอ้สัตว์สรุปเลยสั้นๆก็คือมันบล็อกช่องสำรองกูไม่ให้โพสต์คลิปจนกว่าจะถึงเดือนหน้า คิดดูเนี่ย พอกูดังนิดดังหน่อยก็ไม่ได้ ไอ้สัตว์แม่งทำให้กูล่มจมตลอดไอ้ TikTok ถ้ามันเป็นไปได้นะเว้ย กูอยากให้มันมีแบบว่า TikTok เถื่อนไง แบบว่า TikTok ที่มันแบบว่าสามารถพูดคำหยาบได้ สามารถทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่สามารถทำให้มึง smoke weed everyday กันลง TikTok ได้ เข้าใจไหม ถ้ามึงอยาก smoke weed กันนะไอ้สัตว์ มึงไป smoke weed ข้างโรงสีเลยไอ้เวร โอเค ใช่ ถ้าใครดูคลิปกูมันก็จะดูแล้วเพลิน เบิร์นแล้วลอย <laughs> ระหว่างเพลินกับปวดหัว กูว่าปวดหัวมากกว่าว่ะ โอเค โอเค เลิกบ่น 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 แล้วก็มาขุดหินต่อ คือแบบว่าหินอ่ะ กูบอกให้เลยนะว่ามันสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างมาก ไม่ว่ากระทั่งเตาเผา pickaxe หิน ขวานหิน แล้วก็มีดดาบหินนะ สิ่งที่มึงไม่สามารถทำได้ก็คือมึงไม่สามารถทำให้เขามาชอบมึงได้ What the fuck ละสักกินเฮลอะซักเงี้ยวเงี้ยวปะสิกะโรโก อ๋อ โจร โจร โอ้ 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 โจร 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 ถืออะไรวะนั่น โจร โจรถืออะไรวะนั่น ไอ้เชี่ย คือมันไม่ใช่หน้าไม้นะไอ้สัตว์ มันคือเชี่ยอะไรวะ ใครสนกับโจร 500 ไอ้สัตว์ กูโจรเวลตัน แต่กูอัปเดตใหม่แล้วไอ้สัตว์กลายเป็นโจรบาดาล ไอ้เชี่ยแม่งกูจะตายไหมวะ ถ้ากูตายนี่คือแบบว่ากูนี่โคตรหล่อเท่เกินไปแล้วนะ รู้ไหม